ดีเเม็ก สี่ ประตูที่ค่างวดเพียง หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับ ผมมีมาให้ หนึ่ง คันนะครับสำหรับคันนี้ อีซูซุดีเเม็ก All New นะครับผมเครื่อง สองจุดห้า นะ เป็นตัว S สี่ ประตูนะ ปี สองพันสิบห้า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวด หกพัน กว่าบาทฟรีดาวน์ครับผมมาดูกันหน่อยว่าสวยไหมนะครับคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงาน ด้านหน้าสวยเดิมนะครับตามมาด้วยกระจังหน้าโครเมียม แล้วโลโก้สีแดงนะครับ ไฟหน้าสวยใสกริบเลยนะ สวยๆนะคันนี้ลงล้อแม็กให้เรียบร้อยนะ ใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งพร้อมหล่อให้เลยนะพี่จัดให้เลยนะครับผมเอาไปดูภายในกันต่อนะครับ อ่าสำหรับภายในนะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโล แล้วก็ภายในคือสวยเดิมมากนะครับผมอ่าตัดโทนดำมาด้วยโทนสีครีมเบาะผ้าสีครีมนะครับอ่าเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ เครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่ สี่ ประตูพร้อมใช้งาน ด้านหลังก็คือ รถสวยๆเดิมๆนะครับนี่นะ โอ้หล่อคันนี้เอาไปค่างวด หกพัน กว่าบาทนะ ใครสนใจนะครับผมโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับ